ไอยอนนี่เราวันนี้เราจะมามาทำการบ้านเรากันเถอะทุกคน นี่หลายหลายหน้าแล้วนะ เราเลยแค่ระบายสีเดี๋ยวระบายสีอยู่ อี พี สองนะทุกคน มาดู อี พี แรกก่อน ก่อนนะ มันจะเป็นแบบนี้นะ อี พี แรกอะ แรกมันจะวาดรูปงั้นขอขอตัวไปวาดรูปก่อนอาจจะมืดจอดำนะเพราะว่าเราอ่ะ เพราะเราจะไม่ให้ตอนเราวาดรูปหรอกว่าเราวาดรูปเป็นแบบไหนที่จีนอ่ะ <laughs> แต่ทุกคนอย่า อย่าห่วงกันเลยนะ ว่าเราจะเป็นอะไรอ่ะเพราะว่าช่วงนี้เราเป็นไอ เพราะเราป่วยไงทุกคนเหตุผลที่เราป่วยนั้น มาจากมาจากอะไรไม่รู้นี่เรียกว่าขนซ่าแล้วนะทุกคน คนนะ นะทุกคนเชื่อเราเหอะว่าเราวาดรูปไปสวย ทุกคนว่าเอ๊ะเอ๊ะพี่อะไรอ่ะนะโปรดอ่ะทำไมทำไมพี่สีระบายสวยหรอ หรอเหตุผลคือ คือ เหตุผลของพี่คือ พี่เป็นคนวาดรูปสวยจ้ะแต่ถ้าปอดอ่ะเพื่อนพี่สอน งั้นเอาเข้าเข้าไปก่อนเลยนะ นะเอาเข้าเข้าไปก่อน ทุกคนเอาเข้าเข้าไป ก่อนนะ นะ นะเอาเข้าเข้าไปก่อน ก่อนคือเราจะวาดรูปไม่สวยเลย อะไรคราวนี้มันจะเป็นวุ่นวายสิว่าวาดรูปไม่สวยนี่คืออันนี้คืองานเรานะ นะทุกคนอาจจะเอ๊ะพี่ พี่เตหนูงงว่าทำไมพี่ทำสวยอย่าไปโมเด็กขาดไม่งั้นเดี๋ยวต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนอาจจะงงดีว่าว่าทำไม ไม่ถึงต้องปิดหน้าจอดำขนาดเนี้ย งั้นคือปัดแล้วสาวไปเหอะว่าอันอันนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเหมือนกัน กันเพราะว่ามันเป็นส่วนเรื่องของอื่นเขาผู้เธออ่ะ อย่าลืมกันเหตุใช่ไหมล่ะแต่มาให้ดูหรอก ไม่ให้ดูหรอกว่า เราเป็นคนใจร้ายไงไม่ให้ใครดู ดูดูวิธี การวาดรูปตากันหรอก หลอดนะทุกคนอย่าบูลลี่ เพราะว่าระบายทำไม่สวยเหมือนกัน คนอื่นบูลลี่แค่แค่ฝีมือ มือแต่ในใจไอ้ก็วาดไม่สวยหรอกเด้ เฮ้ย หยุดเชียวนะ นะเลิกพูดแบบ แบบนี้ได้ทันที เพราะว่ามีคนเจอลายแบบนี้มันหลายคนแล้วแล้ว แล้วแล้วอ่ะ นี่ มาสวนผมกันเถอะทุกคนสวนผมนี่ว่าโครงสร้างของผมแล้ว นี่เห็นเห็นอะไรไหมเนี่ยปมๆแบบเนี้ย เนี่ย ใช่เรา ใช่ แต่เรายังไม่ให้ดูส่วนตัวเลยนะว่าส่วนตัวยังไม่เสร็จ เสร็จ ใช่ ใช่ เพราะเราทำไม่สวยนะทุกคน อย่าบูลลี่หน้าตานะ อย่าบูลลี่ลี่นะหน้าตาตัวละครเรา เพราะว่าพี่จะวาดไม่ ไม่สวย ทุกคนวาดรูปไม่สวยตามระเบียบเบียบเพราะเพราะว่าคนอาจฝึกฝนมาอะไรแบบนี้เลย เข้ม ข้นไง ทุกคน ตัดสินแค่ภายนอกไม่ได้จะตัดสิน ภายในด้วยจะถามเหตุผลเขาด้วยทำไมถึงว่ารูปสวยไม่ใช่ใช่เห็นเขาระบายสี ทำอะไรสวยก็ไปไปขอขออยู่ร่วมเกณฑ์ด้วย แบบเช่นเช่นแบบแบบนี้ เออโคล่างตัวกับผมเสร็จแล้วนี่ นี่อาจจะไม่ให้ดูแบบละเอียดอีกทีนะ นะ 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 ทุกคน ว่าตอนนี้เราเราวาดทรงผมอยู่ ทรงผมอ่ะ ที่จริงตานี้มีสามสามมีมีสาม มาต่ออีกสาม อันที่โกกาเป็นครั้งที่สองนะนะ เป็นแบบว่ารูปหน้านี้พอสองอันที่สามเป็นระบายสี เพิ่มเพิ่มมีสี่ด้วยนะ มี อี พี สี่ด้วยนะ เพราะว่าระบายสีไม่เสร็จบ๊ายบายแค่นี้หลัง